วันที่ 15 มีนาคม 2565 ไม่ว่าเรื่องใด หากมีเต๋าจะมีชีวิต หากขาดเต๋าย่อมเสียชีวิต นี่คือหลักเหตุผลที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 39 ว่า ฟ้าเป็นหนึ่งจึงสดใส ดินเป็นหนึ่งจึงสงบ เทพเป็นหนึ่งจึงศักดิ์สิทธิ์ ธัญพืชเป็นหนึ่งจึงสมบูรณ์ ทุกสิ่งเป็นหนึ่งจึงเติบใหญ่ เจ้าเมืองมีความเป็นหนึ่งจึงยุติธรรม หากคนเราเป็นหนึ่งเดียวกับเต๋าได้ กฎเกณฑ์ที่เรารู้แจ้งนี้ ไม่ว่าจะใช้ในศาสตร์ใด ก็จะใช้ได้ไม่หมดสิ้น ทั้งยังกระตุ้นผู้คนและเหตุการณ์รอบตัว ความแตกต่างระหว่างบุคคล อยู่ที่บางคนกล้า รู้จักตนเองและกล้าแบกรับ เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง คือบรรทัดฐานสูงสุดของธรรมชาติ ขอเพียงปฏิบัติ ย่อมต้องมีปาฏิหาริย์ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย การตื่นรู้คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ชีวิตมอบแก่เรา 3.3 การตื่นรู้คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ชีวิตมอบแก่เรา ใจความสำคัญส่วนแรกของบทนี้คือ คนตั้งแต่เกิดจนตาย เป็นการให้เรากลับไปยังแหล่งกำเนิดของจักรวาล เพื่อขบคิดถึงชีวิต มองชีวิตลงมาจากที่สูง และสร้างทัศนะความเป็นความตายที่ถูกต้อง หากคนเรามัวแต่คลำหาทางอยู่ในมิติต่ำ มองโลกด้วยโลกทัศน์ที่คับแคบ มุมมองไม่กว้าง สายตาสั้นเหมือนมีใบไม้บดบังสายตา ไม่มองการไกล เหมือนคนตาบอดคลำช้าง ที่มองไม่เห็นส่วนทั้งหมด ชีวิตเป็นเช่นเดียวกับสรรพสิ่งทั่วหล้า ซึ่งเป็นองค์ประกอบของพลังงาน และมีความสัมพันธ์กับแต่ละกาลเทศะอย่างสนิทแน่นแฟ้น หากมองว่าชีวิตเป็นของตน ในจิตสำนึกแยกปัจเจกบุคคลออกจากส่วนทั้งหมด จะเป็นการตัดท่อส่งพลังงานระหว่างชีวิตกับฟ้าดิน ยิ่งกลัวความตาย ยิ่งไม่อาจอยู่ได้ยั่งยืน ยิ่งคิดจะบำรุงรักษาสุขภาพ กลับยิ่งเป็นการทำร้ายชีวิต หลายคนไม่เข้าใจหลักเหตุผลนี้ มุ่งความสนใจไปที่การดูแลกายสังขาร เพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตน ทั้งยังละโมบในการเสพสุข และหวาดกลัวความตาย หารู้ไม่ว่า เต๋าธรรมชาติมีความสมดุล เมื่อคนเราคำนึงถึงตนเองมาก ฟ้าดินจะคำนึงถึงเราน้อย สุดท้ายจึงเป็นการกล้ำกลายเข้าแดนมรณะ อันที่จริงจิตใจคนเรารู้ทุกสิ่งว่าถูกหรือผิด ควรหรือไม่ควรทำ ไม่ต้องถามผู้อื่น ถามใจตนเองก็ทราบแล้ว ในโลกมนุษย์ คนนับพันหมื่น แย่งกันเดินบนเส้นทางคับแคบ มิสู้เราลองเดินบนเส้นทางอีกสายหนึ่ง บนเส้นทางแห่งการแสวงหาเต๋า ไม่มีใครแย่งชิงกับเรา การแสวงหาเต๋ามิใช่เรื่องอัศจรรย์ เป็นเพียงการปล่อยวางตนเอง หลอมรวมเข้ากับมหาชน ทำทุกสิ่งให้ดี โดยไม่โลภในชื่อเสียงและผลประโยชน์ ไม่ยึดติดกับหลักการและอารมณ์ หากคนเราเป็นแต่ผู้ให้อ่อนโยนและแบกรับความรับผิดชอบ ใครจะต่อต้านเขาได้เล่า การที่คนเราถือกำเนิดมายังโลก เราเป็นผู้กำหนดหลักสูตรล่วงหน้าด้วยตนเอง กระบวนการของชีวิตคือเพื่อสัมผัสกับความรักที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายของชีวิตคือการตื่นรู้ และเป็นหนึ่งเดียวกับความรักอันยิ่งใหญ่ในตึกชั้นที่สองแห่งชีวิตของตน ในท้ายที่สุดเพื่อเข้าสู่ความยั่งยืนของชีวิต นี่คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ชีวิตให้กับเรา คน9ใน10ที่ท่านเหลาจื่อกล่าวถึง ล้วนไม่สามารถทำได้ แต่ยังมีอีก10%ที่สามารถก้าวข้ามเส้นชีวิตเดิมของตนได้ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 15 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1499